สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะในทางช่อง YouTube มาทุกวันเจอกันทุกวัน ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าเสาร์อาทิตย์หน้านี่บ่ได้อยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องรีบเข้ากลุ่มเด้ออาจจะบ่ได้ลงคลิปเนาะอาจจะลงแต่ในกลุ่ม เพราะว่าบางที่ไปนอกสถานที่แล้วทำงานบ่ได้เด้ อินเทอร์เน็ตช้า บ่มี Wi-Fi แล้วก็ไปกับเพื่อนๆก็ไปสนุกสนานก็เฮาก็บ่อยากแบกงานไปนำพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ มีแผนไปเที่ยวจังหวัดเลยพะนะ ไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำจังหวัดเลยพ่อแม่พี่น้องอ่ะ มื้อนี้ ยาวๆ เพราะว่าของเลข มีที่มาเข้าไปสามรอบติดๆรูดสี่นอยเป็นจังใดฮานอยสายขยัน สายขยันไปฮานอยกันเฮา สายขยันไปฮานอยมีกันทุกวันชอบของใครจัดของคนนั้นแล้วก็ชอแชทใส่สองรอบติดๆโอ้บ่ติดเว้ยขอโทษขออภัยอุ้ยมีการโวยเพิ่นเด้อเดี๋ยวนี้เว้าคักเนาะคุณมาดามเจ้าไม่สุภาพเลยขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องค่ะอันโวยกับเจ้าของดอกโวยกับดารามาดาม <laughs> อ่ะ ของเลขมีที่มา เพิ่นบ่มีภาพหล่อๆเนาะขึ้นภาพให้แต่ของชอเชษฐ์ชัยชอเชษฐ์ชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อเข้าไปรอบ วี ไอ พี สี่ ห้า ห้า สี่ ตรงๆแล้วก็รอบ รอบสามัคคีเพิ่นไปรอบ วี ไอ พี เนาะห้า สี่รอบสามัคคีเข้าไปห้า หกตรงๆ ของเลขมีที่มา แปด ห้า ห้า แปดรอบพิเศษรอบปกติเข้าไปหก แปด โอ้ แปด หกตรงๆรอบกาชาดเข้าไปศูนย์ หกเข้าตัวกลับ หก ศูนย์เนาะอ่ะมื้อนี้ยาวๆไปนำกันเข้าหลายคนพ่อแม่พี่น้องบ่มีผิดหวัง ฮานอยไม่มีผิดหวังไปกับใครก็ สมหวังเนาะบ่สมหวังแต่กับดารามาดามอย่าฟ้าวไปเด้อช่วงนี้สงสัยไปเปิดดวงผิด เป้าหมายก็บ่จัก <laughs> เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยศูนย์กับสองสองตัวสี่หางมีไผใดไผตามเพิ่นบ่ มีผู้ใดใดนำเพิ่นบ่เนาะเพราะว่าของเพิ่นก็ถือว่าช่วงนี้เอื่อยๆอยู่จักหน่อยเนาะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ เพราะว่าเพิ่งเดินเพิ่งเดินพ่อแม่พี่น้องจับตามอง ศูนย์กับสองตัววิ่งตัวรูดสองตัวสี่หางศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสองเจ็ดสองแปด เบิ้ลสองสองศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์แปด สองสองศูนย์ สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามตัวเน้น สองหาง สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์แปด แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครเดินดีเด้อฮานอย ของเซียนเซียนพ่อแม่พี่น้องค่ะ ชอบของไผ่จัดของคนนั้นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อชอเชษชัยให้มารูด สี่หน่อยถึงห้าหน่อยหนึ่งกับสามบางท่านบางคนว่าเพิ่งจะเข้ามามาดามเอ้ยมีอันใดจังใดแนวว่าสันว่าบ่ยากจักเม็ดพ่อแม่พี่น้อง บ่ยากคือจังไปดำให้ดำหน้าเด้ ผัวบอกลงเถียงหรือเมียบอกลงเถียงยังลงยากอยู่เด้ลงเถียงหน้าลงเถียงหน้าบ่แม่นลงเถียงแนวอื่นเด้ลงเถียงหน้า อันนี้นี่ขึ้นรถปั๊บไปฮานอยกันหน้ารอบพิเศษไปกันหน้ารอบเฉพาะจิตจดลงไปเลยนี่ ได้ไปแท้แน่นอนอ่ะชอใช้ใจให้มารูด สี่น้อยถึงห้าน้อยหนึ่งกับสามสองตัวสี่หางหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามแปดสามเก้าเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสองตัว สามตัวสามหางอุ้ยเบาไปกำลังลิ้นสิพันกันแล้วสามตัวสามหางหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สามรูดที่สามเน้นไปที่สามแปดสามเก้าสามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียวหนึ่งสาม แปดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้ากับฮอตเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ ของเพิ่นเดินดีเด้อค่ะของเพิ่นเดินดีเนาะไปรอบเฉพาะจิตเจ็ดสามตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ ปิดท้ายด้วยรอบ วี ไอ พี ห้าสี่ตรงๆแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นดีใจนำ ลับนางฟ้าเดินดี เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด สี่หน่อยถึงห้าหน่อยหนึ่งกับสามเอาหนึ่งกับสามไม่แล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สามเก้าสามศูนย์เบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหางหนึ่งสามเก้าหนึ่งสามศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ สามรูดที่สาม เน้นไปที่สามเก้าสามศูนย์สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหนึ่งสาม ศูนย์แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวหน่อยนำโชคแม่น้อยนำโชคกับเขาสองรอบเนาะ สองรอบติดๆเหมือนกันรอบ กาชาดบ่ติดปานใดรอบกาชาดแล้วก็รอบปกติพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปที่ รอบปกติแปดหกตรงๆรอบกาชาดเข้าไปหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะอ่ะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่แมวน้อยนำโชคให้มารูด ของเพิ่นเดินดีเด้อเดินดีเด้อช่วงนี้เนาะ แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอยเก้ากับสี่สองตัวสี่หาง เก้าสี่เก้าห้าสี่สามสี่สอง ตัวกันนะคะตัวกัน มาดามเบิ่งไห้คักบ่น้อตัวกันเพิ่นหาลังเทีย อ่ะตัวกันหนึ่งเก้าหนึ่งกับหก เก้าด้วยค่ะบ่แม่นหกเก้าเก้าหกค่ะ ตัวกันเก้าหนึ่งหกเก้าเก้าหกโอ้ยว่าบ่ได้ก็ยังผิดอยู่ สามตัวสองหางศูนย์เก้าสี่สี่เก้าสี่สองตัวเน้นไปสามหาง เน้นไปที่เก้าสี่ เก้าห้าสี่สองสามตัวเน้นหมดเลยมีสองหางศูนย์เก้าสี่ สี่เก้าสี่แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของดาดาพารวย ขอบคุณขอบคุณแมวหน่อยนำโชคที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอาดาดาพารวยเข้าไปสองรอบ เข้าไปรอบสามัคคีเจ็ดแปดตรงๆตัวเน้นตัวจอปิดท้ายได้รอบ วี ไอ พี สี่ห้าห้าสี่เข้าตัวกลับเมื่อนี้ ใครเป็นแฟนคลับตามต่อตามติด เขียนไปเขียนมาเขียนซื้อเพิ่นตัวน้อยหน่อยจักคิดแบบใดพ่อแม่พี่น้อง นั่งงงอยู่ แล้วมึงแน่เขียนซื้อดาดาพารวยพะนะตัวน้อยหน่อย อ้าวขอโทษขออภัยมือนี้บ่ใหญ่เต็มที่ สงสัยสิเป็นไข้ในอัน <laughs> เลขบ่เข้าอ่ะดาดาพารวยให้มารูดสี่น้อยถึงห้าน้อยเก้ากับสองสองตัวสามหางเก้าสอง เก้าแปด สองสามสามตัวสามหางสามเก้าสองศูนย์สองสามศูนย์เก้าแปดสองตัวเน้นไปหนึ่งหางเน้นไปที่เก้าสอง สามเก้าสองแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณ ดาดาพารวย คนสวยในซอยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่ม ไปรอบกาชาด หกศูนย์ตรงๆ มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองของเซียนหนุ่มกำลังเดินคือกันกำลังฮอต เซียนหนุ่มให้มารูด สี่น้อยถึงห้าน้อยเจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หางเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าแปดเก้าศูนย์เบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหางเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เก้ารูดที่เก้าเน้นไป เก้าแปดเก้าศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว เจ็ดเก้าศูนย์บุ้ย เจ็ดเก้าแปดพ่อแม่พี่น้องเว้าผิดขอโทษขออภัยตัวเน้นเพิ่นเด้อค่ะเจ็ดเก้าแปดเนาะอ่ะติดไว้หมดแล้วพ่อแม่พี่น้องมีสามหางนึงนะคะ มีแค่สามหาง ต่อไปเป็นของซ่องสุวรรณเอาซ่องสุวรรณเข่าคักๆแล้วเจ้าคือหลุด เมื่อวานเจ้าคือบ่ไป ของซ่องสุวรรณเดินดีดีเด้พ่อแม่พี่น้องค่ะ แต่ว่ามือว่านนี่เพิ่นคือบ่ไป มือนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ซองสุวรรณให้มาวันนี้ รูด สี่นอยถึงห้านอย สามกับสี่สองตัวสามกับห้าโอ้ยเว้าคักเนาะเห็นอยู่คักคัก สามกับห้าสามตัวสองตัวสี่หาง แหงเว้าแหงหลายแหงไล่ไปนาแถมมาดามเจ้า อ้าพ่อแม่พี่น้องขอโทษก็ไว้ สองตัว สี่หางสามหกสามเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดเบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหางสามห้าหก สามห้าเจ็ดสามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สามหก ห้าเจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสามห้าเจ็ดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิกพารวยพ่อแม่พี่น้องค่ะล็อกกิกพารวยต้องกราบขอโทษขออภัยบ่ผ่านเนาะ บ่ผ่านมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ล็อกกิกพารวยให้มารูดสี่นอยถึงห้านอย หกกับแปดสองตัวสี่หาง หกหนึ่งหกสองแปดหนึ่งแปดสองเบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปด สามตัวสามหางหกแปดหนึ่งหกแปดสองหกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ หกสองแปดหนึ่งสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหกแปดหนึ่งเด้อค่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามกับบ่พันคือกันพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดน้อคุณดารามาดาม มื้อนี้เจ้าสิไปบ่มื้อนี้ มาดามให้วันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยครับขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะค่ะเนาะ หกกับแปดสองตัวสี่หางหกเก้า หกศูนย์ แปดเก้าแปดศูนย์เบิ้ลจะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหาง หกแปดเก้าหกแปดศูนย์ หกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่แปด เก้าหกศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหกแปดเก้าด้วยค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามเนาะอ่ะกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ